สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ IS เรื่องปัจจัยทางการตลาดที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลของพนักงานบริษัทในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับก่อนอื่นเลยเราไปเริ่มที่มาและความสำคัญกันก่อนนะครับ อย่างแรกเนี่ยคือน้ำอัดลมอ่ะเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมทั่วโลกที่แต่ละคนทุกเพศทุกวัยนิยมบริโภคกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ตลาดน้ำอัดลมประเทศไทยเนี่ยมีมูลค่าสูงด้วยความที่แบบกินได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ต่อมาเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงกระแสของการรักสุขภาพนะครับ ส่งผลให้ผู้บริโภคเนี่ยหันมาดื่มเครื่องดื่มที่เป็นสูตรไม่มีน้ำตาลกันมากขึ้น เช่นกันครับเหมือนพนักงานบริษัททั่วไปเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ก็คือเรื่องสุขภาพกันมากขึ้นเช่นกันทำให้ปัจจัยทางการตลาดเนี่ยมีผลแล้วก็ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคอย่างชัดเจน การศึกษาครั้งนี้เนี่ยก็เลยเน้นไปถึงการวิเคราะห์ปัจจัยทางการตลาดทั้ง 7 ด้านในกลุ่มพนักงานบริษัทในกรุงเทพครับ ถัดไปก็จะเป็นวัตถุประสงค์นะครับ1เนี่ยคือเพื่อศึกษาปัจจัยทางประชากรศาสตร์ของพนักงานบริษัท พื้นที่กรุงเทพมหานครได้แก่เพศ อายุ สถานภาพ ระดับการศึกษา และก็รายได้ครับ ที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อเครื่องดื่มน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาล แล้วก็ข้อต่อไปคือเพื่อศึกษาปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดได้แก่ด้านผลิตภัณฑ์ ราคา ช่องทางการจัดจำหน่าย ด้านการส่งเสริมการตลาด บุคคล ด้านกระบวนการ แล้วก็ด้านลักษณะทางกายภาพครับ ที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อเครื่องดื่มน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลของพนักงานบริษัทในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ถัดไปคำถามในงานวิจัยครั้งนี้นะครับ ก็คือ ปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดได้แก่ด้านผลิตภัณฑ์ ราคา ช่องทางการจัดจำหน่าย ส่งด้านการส่งเสริมการตลาด ด้านบุคคล ด้านกระบวนการ และด้านลักษณะทางกายภาพ มีผลต่อการตัดสินใจซื้อเครื่องดื่มน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลของพนักงานบริษัทในเขต พื้นที่กรุงเทพมหานครหรือไม่ แล้วก็2นะครับ การตัดสินใจซื้อเครื่องดื่มน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลของพนักงานบริษัทในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีความแตกต่างกันเมื่อจำแนกตามปัจจัยพื้นฐานส่วนบุคคลได้แก่เพศ อายุ สถานภาพ ระดับการศึกษา และรายได้หรือไม่ครับ อันนี้ก็จะเป็นขอบเขตด้านประชากรนะครับ ก็คือจะมีกลุ่มตัวอย่าง 400 คน แล้วก็ขอบเขตด้านเนื้อหาเนี่ย ตัวแปรอิสระนะครับ คือปัจจัยส่วนบุคคลได้แก่เพศ อายุ สถานภาพ ระดับการศึกษา และรายได้เนี่ย โดย เราจะศึกษาเนื้อหาครอบคลุมแนวคิดเกี่ยวกับส่วนผสมทางการตลาด บริการ 7P นะครับ แล้วก็ตัวแปรตามก็คือการตัดสินใจซื้อเครื่องดื่มน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลของพนักงานบริษัทครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ 1 ผลการวิจัยเนี่ยสามารถช่วยผู้ประกอบการ น้ำอัดลมเนี่ย เข้าใจถึงปัจจัยต่างๆที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อของกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งจะช่วยให้สามารถพัฒนากลยุทธ์การตลาด แล้วก็การจัดจำหน่ายที่ตรงกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น และยังส่งผลให้ธุรกิจเนี่ยสามารถขยายฐานลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ แล้ว2ก็คือผลงานวิจัยเนี่ยสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาส่วนผสมทางการตลาดที่ตอบโจทย์กับกลุ่มพนักงานบริษัทในกรุงเทพมหานคร โดยแบบเน้นด้านผลิตภัณฑ์ ราคา ช่องทางการจัดจำหน่าย การส่งเสริมการตลาด แล้วก็การปรับปรุงกระบวนการให้บริการ รวมถึงการใช้กลยุทธ์ที่เหมาะสมเพื่อเป็น เรียกดึงดูดความสนใจแล้วก็การตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคในกลุ่มนี้ และยังส่งผลให้ธุรกิจเนี่ยสามารถรักษาฐานลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มยอดขายในระยะยาวได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นแนวคิดแล้วก็ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้ก็จะมีด้วยกัน 6 แนวคิดด้วยกันนะครับ 1 ก็คือแนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับปัจจัยด้านประชากรศาสตร์ 2 ตัวแปรเรื่องทัศนคติ 3 พฤติกรรมของผู้บริโภค 4 ปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดบริการ 7P 5 การตัดสินใจเลือกใช้บริการ แล้วก็ 6 แนวคิดเกี่ยวกับน้ำอัดลมแล้วก็อุตสาหกรรมเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ในประเทศไทยและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องครับ อันนี้ก็จะเป็นกรอบแนวคิดคร่าวๆนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่ามีปัจจัยส่วนบุคคล เพศ อายุ สถานภาพ ระดับการศึกษา รายได้ต่อเดือน แล้วก็ปัจจัยส่วนผสมทางการตลาด มีด้านผลิตภัณฑ์ ด้านราคา ด้านช่องทางการจัดจำหน่าย ด้านการส่งเสริมการตลาด ด้านบุคคลที่ให้บริการ ด้านกระบวนการ แล้วก็ด้านการนำเสนอลักษณะทางกายภาพครับ แล้วก็ ส่งผลถึงการตัดสินใจซื้อน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาล ของพนักงานบริษัทในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้นะครับ โดยแบบสอบถามเนี่ยก็จะมีอยู่ 4 ส่วนด้วยกัน 1 คือข้อมูลประชากรศาสตร์นะครับ มีด้วยกัน 5 ข้อ ก็จะถามเรื่องเพศ อายุ ระดับการศึกษา สถานภาพ แล้วก็รายได้ ต่อเดือนครับ 2 ก็คือปัจจัยส่วนผสมทางการตลาด มีทั้งหมด 22 ข้อ มีทั้งในด้านสินค้า ราคา ช่องทางการจัดจำหน่าย ด้านส่งเสริมการตลาด ด้านบุคคลที่ให้บริการ ด้านกระบวนการ แล้วก็ลักษณะทางกายภาพครับ แล้วก็ 3 ก็จะเป็นการตัดสินใจซื้อเครื่องสำอาง อันนี้ก็จะมี 5 ข้อ แล้วก็ข้อที่ 2 กับข้อที่ 3 เนี่ยก็จะมี กำหนดค่าน้ำหนักในการประเมินเนี่ยแบ่งออกเป็น 5 ระดับ ก็คือมากที่สุด 5 มาก 4 ปานกลาง 3 น้อย 2 แล้วก็น้อยที่สุดเนี่ยก็คือ 1 แล้วก็ข้อที่ 4 ของแบบสอบถามก็คือข้อเสนอแนะครับ ถัดมานี่ก็จะเป็นก็ยังเป็นเครื่องมือที่ใช้นะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 ข้อก็คือข้อมูลทุติยภูมิที่เก็บมาจากหนังสือพิมพ์วารสารอินเทอร์เน็ตแล้วก็งานวิจัยครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือข้อมูลปฐมภูมิ ก็จะเป็นแบบสอบถามออนไลน์ แล้วก็ ทางผู้วิจัยเนี่ยใช้เป็น Google Form ครับ ก็เก็บกลุ่มตัวอย่างมา400 คนครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยพื้นฐานเนี่ยวิเคราะห์ ก็จะวิเคราะห์ค่าความถี่แล้วก็ค่าร้อยละครับ ก็ข้อมูลที่เกี่ยวกับการตัดสินใจซื้อ นำผลเนี่ยที่ได้มาวิเคราะห์หาค่าความถี่แล้วก็ค่าร้อยละเพื่อมาใช้อธิบายลักษณะของข้อมูล แล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดนำผลที่ได้เนี่ยมาวิเคราะห์หาค่าเฉลี่ยแล้วก็ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน โดยกำหนดระดับคะแนนมีเกณฑ์การให้คะแนนระดับความพึงพอใจ 5 ระดับนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นผลการวิเคราะห์จากข้อมูลที่ได้ไปเก็บมาครับ เพศก็จะมีอยู่ 39% แล้วก็ เพศหมายถึงว่าเพศชายมีอยู่ประมาณ 39%ครับ แล้วก็เพศหญิงประมาณ 61% ส่วนอายุที่มากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นช่วง 25-35 ปีอยู่ที่ 61%ครับ ถัดไปก็อันนี้ก็จะเป็นระดับการศึกษานะครับ ส่วนใหญ่ก็ศึกษาที่ปริญญาตรีครับ ประมาณ 80% สถานภาพครอบครัวส่วนใหญ่ก็จะเป็นสถานภาพโสดครับ 68% อันนี้ก็จะเป็นรายได้ครับ ซึ่งช่วงรายได้เนี่ยก็จะแบบเกลี่ยๆกันไปนะครับ ซึ่งอันดับหนึ่งอ่ะก็จะมีรายได้อยู่ที่น้อยกว่า 15,001 บาทอยู่ที่ 24% ถัดมาก็จะเป็นตั้งแต่ 15,001 บาทจนถึง 20,000 บาท 22% แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นตั้งแต่ 21,000 บาทจนถึง 25,000 บาทอยู่ที่ 18% ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการตัดสินใจซื้อน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลของพนักงานในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ จะเห็นได้ว่าด้านผลิตภัณฑ์เนี่ยมีค่าเฉลี่ยครับอยู่ที่ 4.115 คะแนนครับ แล้วก็ด้านราคาเนี่ยอยู่ที่ 4.323 คะแนน ด้านช่องทางการจัดจำหน่ายอยู่ที่ 4.08 คะแนน ด้านการส่งเสริมการขายอยู่ที่ 4.07 คะแนน ด้านบุคลากรอยู่ที่ 4.09 คะแนน ด้านกระบวนการให้บริการอยู่ที่ 4.2 คะแนน และด้านลักษณะทางกายภาพเนี่ยอยู่ที่ 4.25 คะแนนครับ อันนี้ก็จะเป็น ปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลของพนักงานในบริษัท พื้นที่กรุงเทพมหานครครับ จะเห็นได้ว่า คำถามที่ว่าท่านตัดสินใจซื้อน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลเพราะต้องการลด การบริโภคน้ำตาลเนี่ยจะสูงที่สุดนะครับอยู่ที่ 4.38 คะแนนหมายถึงว่าคะแนนเฉลี่ยครับ แล้วก็ 2 ก็คือท่านตัดสินใจซื้อน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลจากโปรโมชั่นหรือส่วนลดหรือว่าของพรีเมียมที่น่าสนใจอยู่ที่ 3.83 คะแนน ถัดมาก็คือท่านตัดสินใจซื้อน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลเพราะอยากลองรสชาติหรือผลิตภัณฑ์น้ำอัดลมที่แปลกใหม่อยู่ที่ 4.07 คะแนน ถัดมาคือท่านตัดสินใจซื้อน้ำตาลสูตร ขออภัยครับท่านตัดสินใจซื้อน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากพรีเซนเตอร์ที่ท่านชื่นชอบ อยู่ที่ 4.06 คะแนน แล้วก็สุดท้ายนะครับท่านมีแนวโน้มที่จะซื้อน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลซ้ำหากมีประสบการณ์ที่ดีจากการบริโภคครั้งก่อนอยู่ที่ 4.27 คะแนน ภาพรวมทั้งหมดทั้ง 5 ข้อก็จะอยู่ที่ 4.12 คะแนนครับ อันนี้ก็จะเป็นผลการทดสอบสมมติฐานหลังจากที่เก็บข้อมูลแล้วก็นำไปลงในโปรแกรม SPSS มาแล้วนะครับ สมมติฐานที่1เนี่ยปัจจัยประชากรศาสตร์ได้แก่เพศอายุระดับการศึกษาสถานภาพแล้วก็รายได้ต่อเดือนเนี่ยที่แตกต่างกันจะส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลของพนักงานบริษัทในพื้นที่จังหวัดกรุงเทพมหานครแตกต่างกัน ก็จะได้ผลการทดสอบได้ว่าเพศเนี่ย มีซิกนะครับหรือว่าแบบมีนัยสำคัญ 0.032 คะแนนผลการทดสอบสมมติฐานก็คือเป็นไปตามสมมติฐานครับแล้วก็ทั้ง อายุแล้วก็ระดับการศึกษาเนี่ยค่าซิกอยู่ที่ 0.062 แล้วก็ 0.108 ตามลำดับนะครับ ก็เท่ากับว่าทั้งคู่เนี่ยไม่เป็นไปตามสมมติฐาน ถัดมาก็จะเป็นสหภาพและรายได้ ค่าซิกอยู่ที่ 0.021 แล้วก็ 0.004 คะแนนนะครับ ก็เท่ากับว่าทั้งสถาภาพแล้วก็รายได้เนี่ยเป็นไปตามสมมติฐานครับ ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นสมมติฐานที่2ครับ ปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดได้แก่สินค้า ด้านช่องทางการจัดจำหน่าย ด้านการส่งเสริมการขาย ด้านบุคลากร ด้านกระบวนการให้บริการ แล้วก็ด้านลักษณะทางกายภาพ ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อน้ำอัดลมสูตรไม่มีน้ำตาลของพนักงานบริษัทในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ก็จะเห็นได้ว่าทั้ง 7 ปัจจัยเนี่ยที่ได้กล่าวมาเมื่อข้างต้นเป็นค่าซิกหมดเลยนะครับ ก็จะมีคะแนนอยู่ที่ 0.00 0.00 0.00 อยู่ 3 ปัจจัยก็คือด้านผลิตภัณฑ์ ด้านราคา แล้วก็ด้านช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วก็ 0.01 ก็คือด้านการส่งเสริมการตลาด 0.002 ก็คือบุคคลที่ให้บริการ แล้วก็ 0.003 ด้านกระบวนการ แล้วก็สุดท้ายก็ด้านลักษณะทางกายภาพก็อยู่ที่ 0.001 เท่ากับว่าการทดสอบสมมติฐานทั้ง 7 ปัจจัยเนี่ยเป็นไปตามสมมติฐานทุกข้อครับ ถัดมาก็จะเป็นข้อเสนอแนะนะครับ อันแรกก็จะเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายและบริการก็จะมีด้วยกัน 3 ข้อ 1 คือ พัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการให้มีคุณภาพสูงขึ้น ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เช่น การปรับปรุงรสชาติให้ตอบโจทย์กับความต้องการของผู้บริโภคมากขึ้น แล้วก็ปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ให้น่าสนใจ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 2. ปรับกลยุทธ์ทางการตลาดตามลักษณะประชากรศาสตร์ ผู้ประกอบการเนี่ยควรออกกลยุทธ์การตลาดที่เหมาะสมกับกลุ่มพนักงานบริษัทในแต่ละระดับรายได้ เช่น การจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษสำหรับกลุ่มรายได้ต่ำเพื่อกระตุ้นการตัดสินใจซื้อในกลุ่มต่างๆครับ ถัดมาสุดท้ายก็จะเป็นสร้างประสบการณ์บริการที่ตอบโจทย์นะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรเน้นการบริการที่เป็นมิตรและก็รวดเร็ว รวมถึงควรพัฒนาช่องทางการบริการที่สะดวกสบาย เช่น การจัดส่งที่รวดเร็วและมีการติดตามสถานะการส่งสินค้าอย่างโปร่งใสครับ ท้ายก็จะเป็นข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งถัดไปนะครับหนึ่งก็คือในการศึกษาครั้งถัดไปเนี่ยเราเนี่ยควรพิจารณาปัจจัยทางสังคมและเศรษฐกิจที่สามารถส่งผลต่อการตัดสินใจซื้อได้แบบ เช่น ลักษณะของครอบครัวแล้วก็วิถีชีวิตของพนักงานบริษัท รวมถึงผลกระทบสภาวะเศรษฐกิจในช่วงเวลานั้นๆด้วย ซึ่งจะช่วยให้เห็นภาพรวมของปัจจัยที่มีผลต่อการเลือกซื้อสินค้าประเภทนี้ชัดยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายก็คือเพิ่มการศึกษาความแตกต่างของพฤติกรรม พนักงานบริษัทในประเภทอุตสาหกรรมที่แตกต่างกัน เพื่อให้ผลการวิจัยเนี่ยมีความครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ก็คือควรศึกษาพนักงานบริษัทในอุตสาหกรรมที่หลากหลาย เช่น อุตสาหกรรมการเงิน อุตสาหกรรมเทคโนโลยี เนื่องจากแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีลักษณะในการทำงานแล้วก็วิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งอาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมการตัดสินใจซื้อสินค้าได้ครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ